สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ นิวนิวเปิดใจ เติ้ลปลงสู้คดีสี่ปี ยันไม่ได้ทำ ชดใช้หมด ถามลูกจะจำพี่ได้ไหม จากกรณีที่ศาลฎีกา มีคำพิพากษายืนยันตามศาลอุทธรณ์ให้จำคุกพระเอกหนุ่ม ชื่อดังอย่างเติ้ลธนพล นิ่มไทยสุข เป็นเวลาหนึ่งปีโดยไม่รอลงอาญาในข้อหาลักขโมยไฟหลวงมาใช้ในคาแคร์เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมา โดยล่าสุดเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน หกสี่ นิวนิวเอลเด้ง หรือชมัยพรบุญใส แฟนของเติ้ลธนพล ได้เปิดใจว่าตอนนี้เติ้ลสามารถปรับตัวได้แล้ว รวมถึงปลงและทำใจได้แล้ว ที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำเป็นเวลาหนึ่งปี แต่ช่วงแรกๆก็มีนอนไม่หลับ โดยเติ้ลได้เขียนจดหมายถึงตน บอกว่าหากออกไปแล้วจะบวชเป็นอันดับแรก นิวนิวเล่าต่อว่าแผนของพี่เติ้ลที่จะใช้ชีวิตอยู่ข้างในเรือนจำก็มีตั้งแต่บริจาคเลือด รวมไปถึงจิตอาสาในการช่วยเหลือแพทย์ เพราะคุณพ่อคุณแม่ของเขาทำงานเกี่ยวกับโรงพยาบาล เขาจึงมีความรู้ทางด้านนี้ รวมถึงเขาจะเข้าร่วมโครงการ To be Number One ด้วย เพื่อให้เวลาผ่านไปเร็วที่สุด และได้ทำอะไรเพื่อคนอื่น และ พูดถึงส่วนของในวันที่ไปขึ้นศาลนิวนิวได้บอกว่าเติ้ลได้เตรียมใจไว้บ้างแล้ว เพราะมีการสู้คดีมาถึง สี่ ปี ทั้งที่จริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นคนทำ แต่คาแคร์มีชื่อเขาเป็นเจ้าของ เขาก็ต้องรับผิดชอบ ส่วนค่าใช้จ่ายก็ได้มีการจ่ายคืนการไฟฟ้าไปทั้งหมดแล้ว แต่ก็เป็นเรื่องของกระบวนการของศาลท่านพิจารณา แต่รายละเอียดลึกๆของเรื่องนี้ ขอฟังจากปากของเขาเองดีกว่า โดยนิวนิวยังอ่านจดหมายของเติ้ลที่เขียนติดตลกอย่างอารมณ์ดีมาด้วยว่า มีคนถามมีลูกแล้วเหรอ กี่ขวบแล้ว ตอบทั้งวัน ผู้หญิงสองขวบแล้ว แฟนดูแลกำลังน่ารักเลย ก็เรียกคะแนนสงสารได้ และถ้าหนูออกไป ลูกจะจำพี่ได้ไหม นิวนิวอ่านจดหมายของเติ้ลแล้ว ก็ไฮไลท์ว่าวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้ ของขวัญครบรอบหนึ่งปี ไม่น่าหาได้ทัน รวบรวมไปทีเดียว จะจัดให้อย่างงามในวันวาเลนไทน์ ขอขอบคุณข่าวจากข่าวสดออนไลน์ครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ